ยงสุดยอดมากเลยแต่หนังฉายแล้วนะรู้ยัง
ขอบคุณมากนะคะ
จิ้มจิ้มแก้มเราเหรอ
ได้ไหม spoil หน่อย
spoil เหรอเขาก็ spoil มาว่ามีแขกรับเชิญพิเศษที่สนิทกับจุฑาเทพและเทวพรหม
อุ้ย กู spoil เยอะนะ
แต่ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครไม่รู้จริงๆไม่รู้
อักษรย่ออักษรย่อมาดิหนู
ไม่รู้จริงๆเขา spoil อุ้มมาอีกทีแล้วอุ้มก็มาบอกทุกคนอีกทีนึงเดาว่าวันนี้เข้าไปซ้อมร้องเพลงมาด้วย มีร้องเพลง
spoil ได้ไหม spoil ได้ไหม
มีร้องเพลงด้วย
ลองคู่กับพี่ไหมคะ
เพลงชื่อว่า อะ
ขอระดับความน่ากลัวได้ไหม
ระดับความน่ากลัวเต็มสิบให้เท่าไหร่ เต็มสิบสิบเอ็ดสักสักสักแปดละกันเผื่อใจไว้ เยอะเหรอ เยอะหกหก ลดให้ลดให้หกละกัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว